อ่าแล้วทุกคนก็ขอซื้อคนทุกคนนะสวัสดีผมโยโย่นะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox อีกเช่นเคยนะครับก็ หลังจากที่ไม่ได้ทำเกมนานมากแล้วทุกคนก็กลัวที่คนคิดถึงกันนะครับก็เลยมาแวะเวียนกันสักหน่อยนะครับซึ่งวันนี้อยู่ในแบบที่มีชื่อว่าศาลาริมน้ำนั่นเองครับผมก็เป็นแบบ thai ๆนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะว่าในแบบศาลาริมน้ำเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจรวมถึงอ่ารูปแบบแล้วก็พวกแบบอีโมต่างๆที่มันน่าสนใจนะของเกมนี้ครับก็จะมารีวิวฟังกัน ในคลิปนี้นะครับก็ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่อยากกดก็เราไปกดท้ายคลิปก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับซึ่งวันนี้ อาทางด้านของ Nolsyln นะครับก็มาในชุด thai ๆนะครับเป็นชุดแบบสีแดงนะครับอ่า มี ผ้าคาดมีใส่หมวกเป็น thai ๆนิดนึงนะครับเป็นไทยแบบผสมกับอาทางด้านของอินเตอร์นิดนึงเนอะโอเคซึ่งเรื่องแบบเนี่ยเราจะเห็นทางด้านของเป็นบ้านเรือนไทยมาก่อนเลยเนาะเออก็เดี๋ยวจะมารีวิวฟังนะครับว่าบ้านเรือนไทยจะมีกี่จริงๆเท่าที่เห็นนะก็มีหนึ่ง มีสองนะครับมีประมาณสองหลังโดยประมาณเนาะอาจจะมีอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเค เริ่มมาเราจะเห็นต้นกล้วยก่อนเลยทุกคนนะนี่จะเป็นต้นกล้วยแบบ basic ปกติเลยเนาะจะมีเหมือนกับผมว่าน่าจะเป็นต้นตาลเนาะเพราะว่าสมัยก่อนไม่น่ามีต้นมะพร้าวนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะน่าจะเป็นต้นตาล แล้วก็ต้นมะพร้าวแต่ผมว่าเป็นต้นตาลกว่าแต่ต้นมะพร้าวนี่ทางนู้นนะครับโอเค เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกันทุกคน อ่าเป็นประตูแบบไม้นะครับอ่าเป็นแบบ เป็นแบบเปิดนะเออก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับแล้วมันก็จะเห็นเป็นกระถางนะครับต้นไม้อย่างนี้นะครับ เปิดไปอ่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ อ่าเป็นห้องนอนปกตินะ นี่ก็จะมี มีหวีนะครับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเปิดหน้าต่างเปิดได้โอเคมีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีที่นั่งนะครับ อ่าก็เป็นเตียงแล้วก็มีนี่นี่เก็บรายละเอียดดีมากนะครับอันนี้จะเป็นหมอนสมัยก่อนจะเป็นหมอนแบบสามเหลี่ยมนะครับมันจะแข็งๆหน่อยแล้วก็มี มาลานะครับเรียกว่ามาลาสามเหลี่ยมนะครับอ่าซึ่งความหมายของมันเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะครับใช้ตกแต่งนะใช้ตกแต่งนี่ก็จะเป็นนั่งแบบพับเพียบ thai ๆนะเป็นผู้หญิงนั่งนะนั่งผู้หญิง อันนี้ก็เป็นอ่าผู้หญิงเหมือนกันอันนี้เป็นห้องผู้หญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดหน้าต่างได้อะไรอย่างนี้ก็จะมีเป็นตะเกียงนะครับอ่าน่าสนใจน่าสนใจ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งเลยแล้วกันทุกคน ปั๊บปั๊บอ่าห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่นิดนึงอ๋ออันนี้ดูหรูนะดูแบบดูหรูแล้วก็มีตั่งนะครับมีตั่งให้นั่งนะครับเป็นเอาไว้เอาไว้นอนเอาไว้นั่งได้นะครับ อ่านี่มันจะเป็นห้องแบบ คุณพระคุณนางหรือเปล่าใช่ไหมแบบคนที่แบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็น ห้องของแบบเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบหัวหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะป่าจะเป็นโปรซีครับไม่มีอะไรมาก จะมีมาลัยมีของตกแต่งหัวใจครับ อือฮึโอเคมีตู้นะครับอ่ะแล้วก็มีเตียงนอนเตียงนอนนอนได้ไหมเอ่ยนอนไม่ได้นะครับอ่ะเตียงนอนก็จะมีเป็นเป็นเขาเรียกเป็นมุ้งคล้ายๆมุ้งเนาะเออร่วงลงมานะครับอ่าแล้วก็มี ลายบนหัวเตียงก็จะเป็นลายกระหนกนะครับอ่าถ้าเป็นลายอย่างนี้น่าจะเป็นลายพญานาคไหมนะ เนอะคล้ายๆพญานาคแต่ว่าได้เป็นกระหนกปกตินะครับเป็นแบบลายดอกไม้อะไรอย่างนี้อ่า โอเคอันนี้น่าจะนั่งได้เนาะอ่าเป็นที่นอนนะครับเอาไว้นอน ดูดีแล้วก็มีเป็นแบบแจกันแบบของที่อารยธรรมจีนอะไรอย่างนี้เนาะที่นำเข้ามาขายค้าขายกับ thai เนาะในยุคนั้นอันนี้เดาว่าน่าจะขายยุคอยุธยาไหมนะ อืมโอเคไปดูกัน อันนี้จะเป็นห้องอ๋อห้องอาบน้ำนะครับ อาจจะเป็นอ่างอาบน้ำใหญ่ๆมันบ่อมันบ่อแบบบ่อแช่ของญี่ปุ่นอะเออคล้ายๆอ่าแล้วก็มีอันนี้ที่ปิดนะที่ปิดไม่ให้ดูอ่าไม่น่ามีอะไรละโอเค รอบๆนะอ่ามีริมบัวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไป นี่ผมโอ้โหเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวดีกว่าผมไปรีวิวรอบบ้านรอบบ้านให้เสร็จก่อนอ่าจะเป็นห้องเหมือนห้องประชุมนะครับผู้แบบคัดเวลาข้าราชการขุนนางอะไรอย่างนี้มานะก็จะมานั่งตรงนี้นั่งประชุมกันอะไรประมาณนี้เนาะโอเค นี่จะเป็นห้องนอนอ๋อห้องเหมือนห้องนั่งเล่นปกติเนาะไม่น่ามีอะไรมีนาฬิกาด้วยนะครับใช่ไหมอ่าเป็นนาฬิกานะครับโอเคไม่น่ามีอะไร ปึ๊บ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 อันนี้อีกห้องนึงทางขวานะครับก็จะเป็นโอ้ห้องทำครัวนะครับ อ่าเปิดอุ้ยเปิดดูดีนะดูดีไอ้จ้าบจ้าบนี่เจ๋งเจ๋งอ่าแล้วก็มีส้มตำกินได้นะอุ้ยกำลังตำเลยนี่ <laughs> เราจะมีส้มตำมีพริกมีมะนาวนะครับผักกาดปออ่าข้าวโพดผลไม้แบบอะไรต่างๆนานามีถ้วยชาด้วยนะครับอ่าโอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่าไว้ที่แบบเอาไว้นั่งนะอันนี้จะเป็นเหมือนกับพวกแบบเจ้าบ้านเอามานั่งอะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วก็เป็นแบบพวกเมียเมียอะไรเป็นลูกสาวลูกชาย อะไรประมาณนี้เนาะที่เราเห็นในหนังพวกบุพเพสันนิวาสหนังไทยๆอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรีวิวริมบัวดีกว่าทุกคนนี่คือ signature เลยนะ อ่าอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยมีถ้วยชานะมีดอกไม้เนอะ อ่านี่ก็เอาไว้นอนได้นะครับใช่ไหมนอนได้ไหมอ่านั่งเอาไว้นั่งอ่า ซึ่งริมบัวฝั่งนี้อ่าเรือนตรงนี้ก็จะเป็นมีมีเรือนะครับมีเรือ อืมเป็นเรือขนส่งอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีกระทงด้วยนะครับมีกระทงด้วย เอ้ยสวยนะว่าไปมีกระทงมีน้ำตกนะครับ อ่าบัวนี่คือบานแบบบานสะพรั่งเลยนะครับอ่ามีทั้งบัวแบบบัวใบใบบัวแล้วก็ดอกบัวเลยนะครับเฮ้ยดูดีนะมีกระทงอะไรประมาณนี้ ดูดีดูดีเฮ้ยอันนั้นอะไรวะทุกคนผมเห็น Easter egg เห็น Easter egg เฮ้ยอะไรเนี่ย มีแอบดูด้วยเหรออืมอันนี้จะเป็นแบบ อ่าแอบชอบหรือเปล่าใช่ไหมแอบชอบแล้วก็มาดูลูกสาวเขา แต่ใส่กุชชี่ในสมัยนี้มันไม่ใช่ว่ะเพื่อน <laughs> อันนี้ผมว่าไม่ใช่ละ <coughs> โอเค เดี๋ยวไปดูเรือนอื่นบ้างเนาะที่ค่อนข้างสวยทุกคนสวยงามมากนะครับสวยจริงสวยจริงสวยจัง สวยอลังการการสร้างเลยนะครับอ่าสวยมากสวยมาก โอ้โห สวยจริงๆยอมรับครับสวยมาก สวยจริงๆโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูเรือนอื่นกันบ้างนะครับ เฮ้ยอันนี้มีนั่งคุยด้วยเหรอ มีหัวโยกด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยตลกดิโอเคเดี๋ยวไปเรือนอื่นดีกว่านะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคอีกเรือนหนึ่งนะครับ เรือนที่สองเรือนตรงข้ามเลยนะครับ มาดูกัน อ่า อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้อ๋อแต่นี้จะมีเป็นเป็นเตียงเลยนะเป็นเตียงที่มันแบบคล้ายๆยุคแบบ ยุคแบบตะวันตกนิดนึงเนอะเออเตียงแบบพวกแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรเงี้ยคล้ายๆ อืมใช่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  ไม่น่ามีอะไรอะเออมันก็คล้ายๆกันนะครับทุกคนนี่ก็เป็นอ๋อทำครัวอยู่ตรงนี้เลี้ยงไก่หลังนี้เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ <laughs> มีฟืนโอ้ฟืนเลี้ยงสวยนะอุ้ยมีจิ๊บจิ๊บด้วยมีข้าวสารนะครับอ่าดูดีดูดี โอเคตรงนี้จะเป็นอ๋อเตียงเหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบว่าห้องใหญ่นิดนึง นะ โอเค อันนี้ห้องอาบน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีริมบึงเอ้ยริมริมน้ำแม่น้ำอ่าคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเรืออยู่ฝั่งนู้นแทนนะโอเคมีดอกบัวมีกระทงอะไรเหมือนกันเลยครับ โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับตรงนี้ แล้วก็มีตรงกลางห้องโถงเหมือนกันนะครับอันนี้ห้องห้องอะไรเอ่ย อ่าเป็นห้องทำครัวเหมือนกันนะจะมีห้องทำครัวสองอันอ่าโอเคใช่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  โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งไหนก่อนดีฝั่งซ้ายก่อนดีกว่าเราข้ามสะพานไปก่อนครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ โอเค ทุ่งนาโอ้ยมีเลี้ยงวัวด้วยอายา ไม่ธรรมดา มาเป็นเลี้ยงวัวนะเป็นลูกวัวนะแล้วก็แม่วัว เข้าไปได้ด้วย นี่อายา เอาเรื่องจัด <laughs> เอาเรื่องจัดโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นบนเรือนด้วยกันนะจ๊ะผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ ถ้าดูจากสภาพแล้วอ่านี่เหมือนเหมือนหลังที่สองนะครับที่เราไปดูกันเนาะไม่ใช่หลังใหญ่ เหมือนมันเป็นดีไซน์ของหลังเล็กนะครับเอออันแต่อันนี้มันมีแค่สองห้องเองนะแล้วก็มีเฮ้ยอ๋อเลี้ยงไก่ข้างบนแล้วก็มีต้นไม้นะครับอยู่ข้างบนเฮ้ยมันขึ้นได้ไงวะ เนี่ยต้นไม้มันเลี้ยงเลี้ยงข้างบนนี้ได้ไงวะรากมันไม่อ๋อเนี่ยมีรากรากทะลุรากทะลุมีรากทะลุด้วย <laughs> โคตรเฟี้ยวโอเคไม่น่ามีอะไรเนาะเออห้องทำครัวห้องอะไรปกติโอเค ไอ้ข้างหลังจะเป็นทุ่งนาใหญ่ๆนะครับ สวยมากเลยนะ นี่เป็นทุ่งทุ่งข้าวทุ่งข้าวอ่า ถือว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะอ่าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้วิธีเรียกไอ้ที่อยู่ทุ่งนาเออเถียงนาเถียงนาอ่า เถียงนาก็จะมีที่นั่งนะครับมีกับข้าวมีกระติบข้าวนะครับมีผักต่างๆนานาไอ้พวกแบบเฮ้ยมีหมูปิ้งด้วยหมูปิ้ง หายากหายากหายากยุคนั้นหายากเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ โอเค นี่นี่นี่มีน้องหมาด้วยน้องหมา โอ้โห มีคบเพลิงนะครับอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยเนาะโอเค ผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะไม่ได้รีวิวละเอียดมากก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็มีคันนาเดินได้นะครับอืม ทุ่งก็เป็นข้าวแบบข้าวเหลืองๆออกเหลืองๆพร้อมเก็บเลยนะครับ อ่ะ สะพานก็จะเป็นสะพานแบบโรแมนติกเลยอะผมว่าถ้าเอามาถ่ายหนังทำวิดีโอนี่ผมว่าจ้าบเลยนะเออไม่ธรรมดา ลองดูอีกฝั่งหนึ่งเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า อีกฝั่งหนึ่งเดินไกลนิดนึงอ่ะจะมีร้านหมูปิ้งครับเออร้านหมูปิ้งให้ดูอ๋อข้างล่างมันข้างล่างมันเป็นวัดนี่หว่า เฮ้ยเป็นวัดว่ะทุกคน อ่าแล้วก็มีเป็นเวทีนะครับเอามาแสดงละครอะไรอย่างนี้เอามาพูดสัมมนาหรือว่าแบบเวลาผู้ใหญ่บ้านมาจัดงานอะไรก็จะมาพูดเนาะเออมีที่นั่งให้นั่งอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวลองลองไปดูอันนี้จะเป็นอ๋อท็อปโลเนตไม่มีอะไร จะมีริมน้ำตรงนี้นะครับอ่าให้มานั่งพักผ่อนสบายใจได้แล้วก็เป็นวัดข้างๆก็จะไม่น่ามีอะไรนะผมว่า โอเค ลองเข้าวัดกันเลย อ่า นี่ผมเป็นพระนะครับ อ่าแล้วก็มีลายวัดอันนี้เป็นลายสวรรค์นะทุกคนนะครับเป็นลายของสวรรค์ทั้งหมดไม่มีนรกเนาะวัดนี้ไม่มีนรกปกติมันจะมีสวรรค์แล้วก็นรกเนาะที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็นี่เป็นสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นดอกไม้อ๋อไว้ไหว้พระได้นะครับโอเคเก็บก่อน อ่าก็จะเป็นเอาไว้ไหว้พระได้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นปราง ปรางขัดสมาธินะจ๊ะอ่าสวยงามทีเดียวนะครับตามค่อนข้างเหมือนเลยนะฮะโอเคก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับ การรีวิวของแมปศาลาริมน้ำนี่เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ ยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆเนาะพยายามจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับทุกคนเนาะถึงแม้จะไม่มีเวลาลงก็ตามแต่พยายามจะลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับก็ติดตามกันด้วยถ้าลงคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะเออเวลาคลิปผมลงจะได้ มาทันนะเพราะว่าผมก็คงไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นนะครับแต่เวลาลงก็ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่พิเศษมากถ้าผมลงนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปนี้ผมขอโทษที่ชอบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจากลาไปนี้บ๊ายบายผม see you bro เจอกันทุกคน